สาวสุดเฟล ซื้อไข่กุ้งในห้างดัง ได้ของแถมมาเป็นอากาศ เมื่อวันที่ สอง มกราคมที่ผ่านมาได้มีการแชร์ภาพนี้ในโลกออนไลน์กันเป็นจำนวนมากกับการซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตที่ได้มีการนำของกินในรูปแบบต่างๆ ออกมาวางจำหน่ายไว้ ซึ่งในกรณีของหญิงสาวรายนี้ที่ได้เจอเป็นการซื้อไข่กุ้ง ซึ่งงานนี้บอกเลยว่าทำเอาโลกออนไลน์ถึงกับอึ้งและขำกันมากมายนั้น จากเพจ Facebook หน้าแปลกแดกสนั่นได้ออกมาแชร์ภาพนี้ที่วางขายอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตหยิบขึ้นดูเพราะเห็นด้านหน้ามีอยู่เต็ม แต่เมื่อพลิกไปดูด้านข้างเท่านั้นแหละ ถึงกับต้องตกใจ เพราะไข่กุ้งนั้นบางเฉียบมีอยู่เพียงน้อยนิดอยู่ด้านบน ราวกับว่าไข่กุ้งนั้นลอยได้ ต่อมาทางเพจหน้าแปลกแดกสนั่นได้ออกมาคอมเมนต์ต่อแล้วว่า จริงๆ เขาก็ไม่ได้หลอกดาวหรือหลอกคนซื้ออะไรเลย น้ำหนักไข่กุ้งระบุชัดเจน ศูนย์จุดศูนย์หกหก กรัม แต่นางควรหาแพ็กเกจจิ้งใส่ที่มันเหมาะสมกว่านี้ไหม ไม่อย่างนั้นจะเสียความรู้สึกผู้บริโภค